ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ RGM-84 Harpoon ถือเป็นหนึ่งในอาวุธยุทธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับจากทั่วโลก และราชนาวีไทยก็เป็นหนึ่งในกองทัพเรือที่นำระบบอาวุธชนิดนี้เข้ามาใช้งาน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันทางทะเลอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดฮาร์พูนเป็นขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านเรือรบที่พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายเรือผิวน้ำทุกประเภทด้วยความแม่นยำสูงและความสามารถในการเข้าตีในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนด้วยระบบนำวิถีที่อัจฉริยะและโหมดการบินระดับต่ำเหนือผิวน้ำ ทำให้การตรวจจับและสกัดกั้นทำได้ยากอย่างยิ่ง สำหรับรุ่น RGM-84 ที่ราชนาวีไทยใช้งานนั้นเป็นรุ่นที่ติดตั้งบนเรือรบ ใช้การยิงจากแท่นปล่อยที่อยู่บนดาดฟ้าเรือ ระบบควบคุมยิงสามารถเชื่อมโยงกับเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายของเรือได้โดยตรง ทำให้สามารถยิงได้อย่างแม่นยำและตอบสนองรวดเร็วในสถานการณ์จริง ตัวขีปนาวุธมีความยาวประมาณ สี่จุดหก เมตร น้ำหนักราว เจ็ดร้อย กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตและจรวดเสริมระยะเริ่มต้น มีระยะยิงไกลถึงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร โดยสามารถติดตามเป้าหมายได้ทั้งเรือขนาดเล็กและเรือรบขนาดใหญ่ จุดเด่นของฮาร์พูนคือระบบนำวิถีเรดาร์แบบ Active Radar Homing ซึ่งจะทำงานอัตโนมัติในช่วงสุดท้ายขององค์การเข้าตี เพื่อให้หัวรบขนาด สองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม สามารถพุ่งชนเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและสร้างความเสียหายสูงสุด ราชนาวีไทยได้นำขีปนาวุธฮาร์พูนมาใช้งานกับเรือฟริเกตหลากหลายลำ เช่นเรือหลวงนเรศวรและเรือหลวงตากสินซึ่งเป็นเรือที่มีบทบาทสำคัญในการคุ้มกันน่านน้ำไทยและปฏิบัติภารกิจร่วมกับกองทัพเรือประเทศพันธมิตร การติดตั้งฮาร์พูนช่วยเพิ่มศักยภาพในการตอบโต้ภัยคุกคามทางทะเล ทั้งจากเรือรบข้าศึกหรือเรือที่ไม่ปรากฏสัญชาติในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของไทย ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบอาวุธอื่นๆบนเรือได้เช่นปืนเรืออัตโนมัติระบบต่อต้านอากาศยานและเรดาร์ตรวจการไกลทำให้เรือรบไทยสามารถต่อสู้ได้อย่างครบวงจรในทุกมิติขององค์การรบ ในด้านเทคโนโลยีฮาร์พูนยังมีโหมดการบินทะเลต่ำ Sea skimming ที่ช่วยให้ขีปนาวุธบินต่ำเหนือผิวน้ำเพียงไม่กี่เมตร ลดการตรวจจับโดยเรดาร์ศัตรูและเพิ่มโอกาสเข้าถึงเป้าหมายได้ก่อนจะถูกตอบโต้ ระบบนำทางภายในใช้ Inertial Navigation System ผสานกับเรดาร์นำวิถีที่หัวขีปนาวุธ จึงสามารถปรับเส้นทางได้แบบอัตโนมัติแม้ในกรณีที่มีการรบกวนสัญญาณ ขีปนาวุธฮาร์พูนยังสามารถโจมตีเป้าหมายในมุมโค้งเพื่อเพิ่มความเสียหายจากด้านบนของเรือ ซึ่งเป็นจุดอ่อนของโครงสร้างเรือรบส่วนใหญ่ การที่ราชนาวีไทยเลือกใช้ RGM-84 Harpoon แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาอำนาจทางทะเลของประเทศ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของชาติในน่านน้ำไทย ไม่ว่าจะเป็นภารกิจลาดตระเวนป้องกันชายฝั่งหรือปฏิบัติการร่วมกับประเทศพันธมิตรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฮาร์พูนจึงเป็นอาวุธที่สำคัญและเชื่อถือได้ในภารกิจยุทธการทางทะเล ขีปนาวุธรุ่นนี้ผ่านการพิสูจน์สมรรถนะในสนามรบจริงมาหลายครั้งทั่วโลก จนได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในระบบต่อต้านเรือรบที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด ด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องฮาร์พูนยังคงได้รับการอัปเกรดให้เหมาะกับการรบสมัยใหม่ และราชนาวีไทยก็ยังคงรักษามาตรฐานการฝึกและการบำรุงรักษาให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ เพื่อให้ทุกการปล่อยยิงสามารถสร้างผลลัพธ์ที่เด็ดขาดและแม่นยำในทุกภารกิจ และนี่คือภาพรวมของขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ RGM-84 Harpoon ของราชนาวีไทยอาวุธยุทธภัณฑ์ที่ทรงพลังและเป็นสัญลักษณ์ของความพร้อมในการปกป้องอธิปไตยทางทะเลของชาติไทย ติดตามข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารได้ที่ช่อง RevLab Thailand เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ของระบบอาวุธยุคใหม่ในภูมิภาคนี้